วิวธรรมชาติสุดมหัศจรรย์น้ำตกขนาดใหญ่กลางหมู่บ้าน และเหตุการณ์ป่วนๆของผองเพื่อนกับคนเฮีย x จางเจียเจี้ย
ชั่วชั่วชั่วกูโยหลายกูอีนูตาเมมาจิ้งจอมาพอแล้วเดี๋ยวช่วยกูจ่ายลิขสิทธิ์ไหมล่ะเอาละครับตอนนี้เดี๋ยวรอครับ ดูครับนี่ฮะเราอยู่ไหนฮะดูเนี่ยฮะ ป้ายจีนๆอย่างนี้ ให้ดูมุมนี้ เราอยู่ที่พื้นที่เยาวราช
เฮ้ย ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
เราอยู่ที่ฉางซาประเทศจีนครับ ซึ่ง EP นี้แน่นอนฮะเราจะมีสถานที่มหัศจรรย์ทั้งธรรมชาติหมู่บ้านและ landscape แปลกๆให้ดูกัน เอาเป็นว่า EP นี้จะเป็นไงไปไหน
ต้องไปติดตามกัน
จัดไป
การเดินทางที่จีนแผ่นดินใหญ่ครั้งนี้เรามากันที่มณฑลหูหนานครับ เราจะเริ่มกันที่ฉางซาครับ นั่งรถไฟไปที่หมู่บ้านฝูหลง และไปดูสุดยอดธรรมชาติกันที่จางเจียเจี้ย และก็วนกลับมาที่ฉางซาครับ การเดินทางครั้งนี้นะครับ เราจะไปกันแบบ backpack ครับ ใช้การเดินทางแบบขนส่งสาธารณะทั้งหมดครับ เอาเป็นว่าเราไปเริ่มสถานที่แรกเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ เช้าที่แสนสดใส
โอ้โห
แต่ตอนนี้ โอ้โห แต่หัววันเลยครับแผนแรกเราจะเดินไปที่สถานีรถไฟนะครับแต่ตอนนี้เราต้องเปลี่ยนแผนเป็นเรียกรถมาแทนฮะเพราะว่าฝนตกหนักมาก
เปลี่ยนแผนครับ จากเดินเท้าเป็นนั่งรถแหมพวกผมกะจะไม่นั่งรถให้เปลืองเงินหยวนแล้วนะครับเนี่ย แต่ถึงจะเปลี่ยนแผนให้เป็นเรื่องง่าย มันก็ยังไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
เกิดปัญหาครับเพราะว่า เวลาจำกัดมาก เดี๋ยวเราต้องมาหารถไฟอีก
G155 เท่าไหร่อะ
เออะไรเออะไร
A อะไรอะ A18
โอ้ยไปเดี๋ยวไปวิ่งเนี่ย
โอ้ยไกลเลยอะ
นู่น เอา มึงไม่กัน วิ่งดีเฮีย เวลาไม่ใช่ปัญหาครับถ้าเราไม่คิดจะไปแข่งกับมันครับ
6419。
อ่า
Speak speak
speak โอเค speak
喂喂，怎么了？他这个，你讲，他翻译过来。
เออ
你讲，然后传给我。
อ๋อโอเค
嗯，对，我听不懂。
อ่า
จากการสื่อสารแปลจีนเป็นไทยนะครับ เท่าที่อ้วดูนะ พวกลือตกรถเร็ว แนะนำให้ไปซื้อตั๋วใหม่ และทีหลังก็เผื่อเวลาการมาด้วย นั่นแหละครับตามนั้นฮะเราต้องไปซื้อตั๋วใหม่ครับ
เอาแอคท่าซื้อตัวใหม่ก่อน
ซึ่งเท่ากับว่าการเดินทางเที่ยวนี้เราจ่ายไปถึง2รอบครับโอ้ยเอาเสียมเพียวอิ่วให้อ้วนหน่อยอ้วนจะเป็นลง โอ้ยโดนไปแล้วเพิ่งเริ่มเอง
แม่งอันนั้นไม่ต้องขึ้นแล้วไอ้เหี้ยเทียนเหมือนซานกูไม่ขึ้นแล้ว
ในที่สุดก็ได้ออกเดินทางกันสักทีครับ มุ่งหน้าสู่สถานีฝู่หลง โดยนั่งรถไฟความเร็วสูง ซึ่งสถานีรถไฟแห่งนี้สร้างเสร็จเมื่อปี 2021 นี่เองครับ มีรถไฟความเร็วสูง แล้วการเดินทางก็ง่ายขึ้นมากๆครับ
ที่สถานีรถไฟของ ฝู่หลงครับ นี่ แล้วดูหมอก โคตรหมอกอีกแล้วไปที่ไหนก็เจอแต่โคตรหมอก ตอนนี้เสี่ยเจ็ดกำลัง ดิวรถแท็กซี่เพื่อจะไปที่หมู่บ้านฝู่หลงเจิ้นครับ
ถึงสถานีแล้วเราก็ต้องหาแท็กซี่ต่อไปอีกนิดครับ
บอกมาดิ
20 20 20 20 20
30 块钱。
25
好吧，25，25，走吧。
อาชูโอเค25 หยวนไป
ไอ้โอเค
โอเค
ครับดิวสำเร็จครับได้ที่25หยวน go go go
Go go go！
ต้องใช้
ก็มาถึงแล้วครับ กับสถานที่แรกของเราในทริปนี้ หลังจากที่ข้าเดินทางมานับหมื่นหมื่นลี้ในที่สุด ข้าก็มาถึง กระโดด ผมว่าเราอย่าไปสนใจไอ้คนนี้ดีกว่าครับ เราไปชมสถานที่สวยๆของหมู่บ้านฝู่หลงเจิ้นกันดีกว่า สถานที่ท่องเที่ยวที่ถูกจัดอยู่ในมาตรฐานในระดับ CA จาก 5A จากคณะกรรมการจัดอันดับคุณภาพสถานที่ท่องเที่ยวแห่งชาติเลยทีเดียว
ตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านฝู่หลงเจิ้นครับ หมู่บ้านที่มีวัฒนธรรมจีนโบราณฮะ ซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้มีอายุกว่า 2,000 ปีฮะ และจุดเด่นของหมู่บ้านแห่งนี้คือน้ำตกครับ หลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมว่า จะมาดูน้ำตกเนี่ยทำไมถึงต้องถ่อมาถึงประเทศจีน เพราะน้ำตกแห่งนี้เนี่ยมันอยู่กลางหมู่บ้านครับ นี่เป็นไง ซึ่งน้ำตกกลางหมู่บ้านเนี่ยก็ ไม่ใช่หากันได้ง่ายๆครับ เป็น location ที่ค่อนข้างแปลกอยู่เหมือนกัน หรือมันอาจจะมีนะแต่อาจจะมีน้อย เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศของหมู่บ้านฝู่หลงเจิ้นแห่งนี้แล้วก็ไปดู น้ำตกกลางหมู่บ้านที่ผมอยากเห็นมากๆครับ
สวัสดีครับ หน้ามึงไทยมากเลย
หน้ามันโคตรไทยอ่ะ
หน้ามึงโคตรไทยเลย
หน้ามันโคตรไทยอ่ะเขาไม่ต้องเดาเลยอ่ะ
กินไหมไป
แล้วลูกค้าไอ้นี่
โดนตกไอ้
ถ้าการตลาดง่ายมาก
โดนตกแล้ว
ก็หาอะไรทานให้อิ่มท้องกันก่อนครับ เห็นหมู่บ้านฝูหรงแล้วผมอยากจะใช้กำลังภายในวิ่งกลางอากาศเที่ยวเล่นจริงๆเลย ซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้มีจุดถ่ายภาพมากมายเลยนะครับ เมื่อก่อนที่นี่ไม่ได้ชื่อว่าหมู่บ้านฝูหรงนะครับ ชื่อว่าหมู่บ้านหวังชุนครับ แต่ที่นี่กลายเป็น location ถ่ายภาพยนตร์เรื่องฝูหลงเจิ้นก่อนจะดังเป็นพลุแตก จนในปี 1997 ก็ได้เปลี่ยนชื่อหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านฝูหลงตามชื่อของหนังครับ
เฮ้ยแจ๊ดเนี่ยทำท่าเลยเนี่ย ท่าเนี่ยเนี่ยนะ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 
ตัวหมู่บ้านสร้างอยู่บนน้ำตกใหญ่ที่ไหลมาจากแม่น้ำโยเฉยความสูงเกือบ 60 เมตร ตอนแรกมีแค่ชั้นเดียวครับ แต่เกิดการเคลื่อนตัวของชั้นหินจนเกิดเป็น2ชั้น มีความสวยงามมากกว่าเก่า จนถูกจัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในระดับ 4A ของประเทศจีน วัฒนธรรมจีนโบราณ สถาปัตยกรรมจีนเก่าแก่ ผสมผสานกับความสวยงามทางธรรมชาติ ทำให้รู้สึกเหมือนอยู่ในหนังจีนกำลังภายในย้อนยุค ซึมซับกับบรรยากาศหนังจีนกำลังภายในกันพอสมควรแล้ว เราไปสถานที่ต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
เออ
ลืมตาขึ้นมากับเช้าที่แสนสดใสของเมืองจางเจียเจี้ยกันครับ โปรแกรมวันนี้เราจะไปสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้ระดับการท่องเที่ยวถึง 5A และมีพื้นที่ที่โคตรใหญ่ อุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ย
เย้เย้ถึงแล้วครับ อุทยานแห่งชาติจางเจียเจ
จางเจียจี้นะคีรับผม
ย โอ้โหตอนนี้ดูความหลั่งไหล
มวลมหา
มวลมหาประชาชนจีน เมื่อเราถึงอุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ยเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือ นู่นครับซื้อตั๋วปุ๊บเนี่ยเขาก็จะลงตั๋วให้เราในพาสปอร์ตอย่าลืมพาพาสปอร์ตกันมาด้วยนะฮะ เมื่อมีพาสปอร์ตแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าไปในทางนี้
แต่ว่าค่าตั๋วเนี่ยคือรวมพวก shuttle bus อะไรค่ารถเมล์อะไรในอุทยานฟรีแต่ว่าที่ต้องจ่ายแยกก็จะมีเฉพาะ ถ้าจะขึ้นเคเบิลก็คือมีค่าเคเบิลอีก72หยวนแล้วก็ ค่าลิฟต์แก้วไปลงอีก72หยวน
อันนี้ จุดที่เราจะไปหุบเขาอวตารเรื่องชื่อนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอโจ๊กเกอร์สักครู่และเดี๋ยวเราจะไปลุยกันที่อุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ย
มี KFC ด้วย
เดี๋ยวเอา <laughs> ไปติดหิวซะแล้ว นี่ครับ ระดับสถานที่ท่องเที่ยว 5A เต็มๆเน้นๆ ที่ประเทศจีนเนี่ยเขาจะให้ระดับการท่องเที่ยวนะครับก็สถานที่เนี่ยจะมี 1A 2A 3A 4A เนี่ยที่นี่ก็จะได้ในระดับ 5A ฮะ จะเป็นที่ฮอตฮิตของประเทศจีนเลยครับ
เราจะนั่งรถบัสไปลงที่ลิฟต์ไปลงครับเพื่อจะไปที่สะพานหนึ่งในใต้หล้าและจุดไฮไลท์ของเราครับหุบเขาอวตาร
ตอนนี้เราอยู่ที่จุดขึ้นลิฟต์ ชื่อว่าลิฟต์ไปลงครับ นี่ลิฟต์ติดหน้าผาที่มีความสูง326เมตรครับเป็นลิฟต์ outdoor นะลิฟต์แบบ ติดหน้าผาที่สูงที่สุดในโลกและเร็วที่สุดในโลกด้วยครับ บันทึกไว้ใน Guinness World Record ด้วยนะ
อุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับ 5A พื้นที่ 4,810 ไร่ โคตรใหญ่ และเป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของประเทศจีน มีขึ้นตั้งแต่ปีนู่นเลยฮะ 1982 รูปทรงหินแปลกแต่สวย ลักษณะหินสวยงามแบบนี้เกิดขึ้นจากการกัดเซาะของน้ำทะเลหลายล้านปี และสถานที่แห่งนี้ยังเป็นแรงบันดาลใจของฉากในภาพยนตร์เรื่องอวตารดินแดนภูเขาลอยฟ้าแห่งดวงดาวแพนโดราที่เรากำลังจะพาไปชมกันนั่นเองครับ
张家界唯一一个看盆景、看峡谷的好地方，错过了就没有了，
เขาบอกว่าเชิญทางนี้
因为全程不走回头路。
ลงไปข้างล่างไปสะพานใต้หล้า
ลง มึงลงไปคนเดียวไป
ฟ้าโปร่งสดใสได้เวลาผจญภัยจางเจียเจี้ย
สำหรับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงครับหมู่บ้านรักไทย เห็นชุดชาวดอย หัวใจหัวใจหัวใจ ดีดีดี
เดินลงมาจากจุดจอดลิฟต์ไปหลงต่อรถบัสมา1ตอนเราก็จะพบกับสะพานหนึ่งในใต้หล้าสะพานธรรมชาติที่ตั้งอยู่สูงที่สุดในโลก
มาถึงแล้วนะฮะสะพานหนึ่งในใต้หล้าครับ
สะพานหนึ่งในใต้หล้าหรือ First Bridge Under Heaven ความมหัศจรรย์ที่รังสรรค์โดยธรรมชาติสะพานหินที่ทอดผ่านภูเขา2ลูกมีความกว้างอยู่ที่2เมตรยาว25เมตรความสวยงามที่ต้องมาสักครั้งครับสะพานแห่งนี้ก็มีความเชื่อด้วยนะครับถ้าหากใครอยากได้ความโชคดีกลับไปให้เอาผ้าสีแดงมาผูกไว้ที่ราวสะพานหรือคู่รักคู่ไหนที่เอากุญแจมาคล้องก็จะคล้องคู่กันไปตราบนานเท่านานครับ แล้วเราก็มาถึงครับ แท่งหินนับพันที่ถูกกัดกร่อนหลายล้านปี จุดชมวิวหยวนเจียเจี้ย ตรงนี้นี่แหละครับที่พวกเราตามหาแรงบันดาลใจของฉากในภาพยนตร์เรื่องอวตารหนังทำเงินระดับโลกในฉากภูเขาลอยน้ำเรียกได้ว่าไม่ต้องไปกันไกลถึงนอกโลก เราก็สามารถสัมผัสกับดินแดนแห่งแพนโดราได้ที่ประเทศจีนครับ นอกจากความสวยงามของสถานที่ครับ อุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ยแห่งนี้ยังเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติในปี 1992 อีกด้วย แล้วมาเที่ยวช่วงไหนดีล่ะ ถ้าจะให้สบายสบายชิวๆเลยก็ต้องเดือนกันยาถึงตุลาครับ อากาศเย็นกำลังพอดี ช่วงที่ใบไม้กำลังเปลี่ยนสี เหมาะแก่การท่องเที่ยว ถ้าอยากมาสัมผัสกับดินแดนแห่งแพนโดราและอาณาจักรอันกว้างไกลของจางเจียเจี้ย มากันได้ที่ประเทศจีนครับ
เป็นการเดินทางนับหมื่นหมื่นลี้จริงๆเลย ไกลอยู่นะฮะเนี่ยใครที่จะมาเที่ยวอุทยานจางเจียเจี้ยเนี่ยต้องมีเวลาจริงๆฮะแล้วก็แบ่งจัดสรรช่วงให้ถูกนะฮะเพราะจะมีหลายจุดมากๆครับที่สวยอยู่ ส่วนตอนนี้พวกเราขอตัว move on
โอเคอันนี้ได้ อันนี้ได้อันนี้ได้
อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริง
อันนี้ได้อันนี้ได้
ก่อนจะจัดสรรเวลาช่วยดูทางต่างระดับด้วย ไอสัตว์หัวกูเกือบแตก ธรรมดาหล่อลื่น
ธรรมดา
ไป
ยอมไม่หล่อ
กลับดีกว่ากลับดีกว่า
สถานที่ต่อไปครับ เขาเทียนเหมือนซาน ไปชมประตูสวรรค์ด้วยหนึ่งในกระเช้าที่ยาวที่สุดในโลก กระเช้าที่ใช้ขึ้นไปบนเขาเทียนเหมือนซานนั้นมีหลายเส้นทางนะครับ A B C เดี๋ยวเรามาดูลาย A กันก่อนเลยครับลาย A จะขึ้นไปด้านบนด้วยกระเช้าหลัก และลงมาด้านล่างด้วยกระเช้าแบบ Express ส่วนพวกเรานั้นเลือกลาย A ครับ ซึ่งต้องขอบอกไว้ตรงนี้เลยว่าคิวแน่นมาก โอ้โห รออย่างนาน ลาย B นั่งรถบัสไปก่อนครับ แล้วก็ไปขึ้นกระเช้าแบบ Express และลงมาด้วยกระเช้าหลัก ส่วนลาย C จะขึ้นและลงด้วยกระเช้าแบบ Express ครับ ประตูสวรรค์แห่งเขาเทียนเหมือนซานแห่งนี้สูงจากระดับน้ำทะเล 1,279 เมตร และระยะทางของการนั่งกระเช้าครั้งนี้ใช้ระยะทางกว่า 8 กิโลเมตรครับ รวดเดียวจากในเมืองถึงบนเขาเลยทีเดียว
ตอนนี้ผมกับโจ๊กเกอร์แล้วก็เจษแล้วก็มีไกด์ที่เจอกันในกระเช้า <laughs> แบบงงๆ อากาศเย็นนะคุณโจ๊กเกอร์นะ
เย็น ขนาด5 โมงนะก็ถูกแล้วดิก็ถูกแล้ว5
5 โมงเย็น
โมงเย็น
5 โมงเย็น
พอถึงข้างบนเนี่ยก็จะมีจุดท่องเที่ยวมากมายครับ ทั้งจุดสะพานกระจกเป็นสกายวอล์คครับ มีมุมที่สามารถเห็นภูเขาเทียนเหมือนซาน มองไปข้างล่างก็จะเป็นวิวเมืองครับ แต่เป้าหมายหลักของเราก็คือประตูสวรรค์เทียนเหมือนซาน
อะไร
ขาว
ครับ
1.5
จั๊ว
แต่
ชั่วโมง
อะไร5 ชั่วโมงวะ
ว่า
เฮ้ยนานไปบ้า5 ชั่วโมง
1.5 นานเกิน
1 5 นาทีเปล่า
เออ
ชั่วโมงครึ่งเหรอ
เหมือนเดิมเช่นอย่างเคยครับหลงครับ คือระยะทางที่เราเดินหลงกันมาเนี่ยคือเดินอ้อมเขาเทียนเหมือนซานเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าเราจะถึงประตูสวรรค์ก่อนค่ำหรือเปล่า เอ๊ะ หรือว่าเราจะต้องมาลุ้นกันว่าเราจะออกจากที่นี่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปชมกันต่อเลยครับ
ตอนนี้ครับ จากที่มันใกล้ๆนะเดี๋ยวมันจานเราหลงเข้ามาในป่าแล้วนะ เราก็ไม่ได้ป่ากับเจ้าถิ่น
เรียบร้อย
เจ้าถิ่นพาหลง
เจ้าถิ่นพาหลงเลยนะ
ไม่เสียชื่อTheOutDoorขอโทษเถอะ หลง
นี่เราเดิน กำลังจะครบหนึ่งรอบของเทียนเหมือนซานเราอยู่กลางเขาเทียนเหมือนซานคือวัดเทียนเหมือนซานครับ โอ้โหธรรมชาติที่สมบูรณ์มากครับถ้าใครอยากจะมาออกกำลังกาย หรือมีเวลาว่างสุดๆแนะนำที่นี่นะครับ เทียนเหมือนซาน
โอ้โหแทบช็อกครับผม
เรียกได้ว่าเฉียดฉิวครับ เราเดินออกมาถึงประตูสวรรค์เทียนเหมือนซานได้แบบพอดิบพอดี ยังมีแสงพอให้เราได้เก็บภาพกันอยู่บ้าง
หลงมา2 ชั่วโมง เอาล่ะได้เวลาเดินลงครับดูกันเลย เฮ้ยแต่เอาจริงก็สวยนะ ดูดิ หมอกลอดช่องมาเลยฮะ ลอดช่องประตูสวรรค์ โอ้ย ดูข้างหลังครับ999ขั้น หนทางอันยาวไกลโอ้โหสวยนะหมอกลอดช่องประตูสวรรค์มาเลยครับ
ด้วยความสูง 131.5 เมตร ทำให้ตรงนี้เป็นประตูโค้งธรรมชาติที่สูงที่สุดแห่งหนึ่งในโลกด้วย It get hotter in the summer, yeah. ก่อนจะโบกมือลาเมืองจางเจียเจี้ยครับนี่ครับเหลือบไปเห็นตึกนี้ครับตึกมหัศจรรย์72ชั้นครับแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเมืองจางเจียเจี้ยแบบนี้ต้องแวะไปชมกันหน่อย
และตอนนี้เราก็อยู่ที่ตึกมหัศจรรย์ 72 ชั้นจางเจียเจี้ยครับ เป็นจุดเช็คอินจุดใหม่ของจางเจียเจี้ยเลย อยู่ห่างจากสถานีรถไฟจางเจียเจี้ยแค่ไม่กี่เมตรนะขับไปเนี่ยตรงนี้ก็จะถึงเลย ถ้าใครจะไป เข้าไปดูข้างในเนี่ยก็ต้องจ่าย 88 หยวนครับ แต่ว่าถ้าอยากได้วิวที่กว้างไกลเนี่ยผมแนะนำให้มายืนฝั่งสะพานตรงนี้ดีกว่านะ ไม่ก็ยืนตรงนี้ก็ได้ เนี่ยนะชัดมองไกล งั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศดีๆของตึก 72 ชั้นจางเจียเจี้ย จุดเช็คอินใหม่กันดีกว่าครับ ใครหิวขอยกมือขึ้น ไม่ กูนี่น่ะ กูหิวสุดแล้วตอนนี้
ตึกมหัศจรรย์ 72 ชั้นแห่งนี้สร้างเสร็จเมื่อปี 2023 นี่เองครับ รอบๆก็จะมีถนนคนเดินสตรีทฟู้ด บอกเลยว่าจางเจียเจี้ยไม่ได้มีแต่ภูเขาครับ ยังมีสถาปัตยกรรมสวยๆอีกด้วย ดัชนีชี้วัดความไฮเทคและความงามทางศิลปะ นับได้ว่าเป็นหน้าตาบ่งบอกถึงระดับของประเทศในเวทีโลกได้ ซึ่งถ้ามองจากเมืองจีนตอนนี้ พวกเขาพัฒนาไปไกลมากจริงๆครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา เดี๋ยวดอสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ
เพชรพนักงานมาพนักงานมาแล้ว <laughs>